ผู้สื่อข่าวพาไปบุกถึงครัวผู้คุมชิมเมนูซิกเนเจอร์อย่างกุ้งกระด้ง ที่เขาบอกว่าขายดิบขายดีลูกค้าต้องสั่งจองกันข้ามวันข้ามคืน ที่ร้านครัวผู้คุมตั้งอยู่บนถนนมิตรภาพ ตำบลวังทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก โดยมีนายเรืองวิทยาทาอายุ สามสิบเจ็ด ปี ดีกรีเป็นถึงผู้คุมนักโทษ เรือนจำจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นเจ้าของร้านบรรยากาศร้านวันนี้นะคะ มีลูกค้าแน่นเต็มร้านแล้วบนโต๊ะอาหารก็จะพลาดไม่ได้เลย ที่จะไม่มีเมนูกุ้งกระด้ง ที่แพใหญ่อลังการสมคำร่ำลือ ที่ใครก็บอกว่าหากผ่านมาต้องแวะชิมกันให้ได้ นายเรืองวิทยาทาเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าสำหรับเมนูกุ้งฝอยทอดกรอบนั้น หลายท่านก็คงจะเคยรับประทานกันมาบ้างแล้ว แต่ถ้ากุ้งฝอยทอดกรอบแพใหญ่อลังการรสชาติกลมกล่อมกรอบกรุบตั้งแต่คำแรกจนถึงคำสุดท้ายแล้วก็ต้องกุ้งกระด้งของร้านครัวผู้คุม ที่พัฒนาปรับปรุงสูตรจากกุ้งฝอยทอดธรรมดาธรรมดาตำรับรสดั้งเดิม ให้กลายเป็นเมนูเด็ดเสริมทัพรายการอาหารอีสานอื่นๆ ที่แสนจะอร่อยแซ่บนัว สมคำร่ำลือ ซึ่งเมนูกุ้งกระด้งที่ร้านครัวผู้คุมนะคะ เป็นเมนูเด็ดที่ได้รับการพัฒนาทั้งสูตรและรูปลักษณ์จนกลายเป็นอาหารยอดฮิตของลูกค้า ต่างก็ชื่นชอบในรสชาติความอร่อย ยิ่งใหญ่อลังการสมชื่อ เสิร์ฟพร้อมกระด้งและน้ำจิ้มสามรสให้เลือกตามความชอบความอร่อยของเมนูนี้ อยู่ที่การผสมแป้งทอดกรอบในสูตรลับของทางร้าน บวกกับเทคนิคตอนทอดค่ะ ที่ต้องอาศัยความชำนาญเป็นพิเศษ เริ่มจากตีแป้งกับกุ้งฝอยให้เข้ากันในปริมาณที่พอเหมาะ รอจนน้ำมันร้อนจัดก็ค่อยๆเทแป้งที่ผสมกุ้งเตรียมไว้แล้ว รอจนกุ้งลอยขึ้นมาและเปลี่ยนเป็นสีทอง จึงตักขึ้นใส่จานพร้อมเสิร์ฟความพิเศษของกุ้งกระด้ง อยู่ที่กุ้งสดน้ำมันใหม่ ทอดให้ใหญ่เท่ากระด้ง ทานได้ทุกเพศทุกวัยอร่อยได้ทั้งครอบครัวค่ะ นายเรืองวิทย์เล่าให้ฟังต่ออีกว่าตนเองเนี่ยรับราชการในตำแหน่งผู้คุมนักโทษ ส่วนภรรยาเป็นคนที่ชอบทำอาหารมาก ก็เลยตัดสินใจเปิดร้านเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่าร้านเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากนัก เพราะว่าอยู่ในช่วงของโควิดแพร่ระบาด แต่ก็พยายามประคับประคองร้านให้อยู่รอด จนสามารถผ่านพ้นวิกฤตโควิดมาได้ ระหว่างช่วงที่ร้านเงียบๆนะคะ ก็พยายามคิดค้นหาเมนูใหม่ปรับปรุงรสชาติ โดยตนเองมีโอกาสที่ได้ไปชิมเมนูกุ้งฝอยทอด กุ้งถาดมาบ้าง ก็เลยคิดอยากจะนำมาทำเป็นเมนูเด็ดของร้าน ก็ไปติดต่อชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงที่เขามีอาชีพหาปลาหากุ้งฝอยตามธรรมชาติ ให้มาส่งขายที่ร้านของตน เพื่อนำมาปรุงเป็นเมนูกุ้งกระด้งที่เสิร์ฟพร้อมกระด้งแบบแพใหญ่อลังการ ส่วนกระด้งนั้นก็อุดหนุนมาจากชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ นายเรืองวิทย์บอกต่ออีกว่าหลังจากปลดล็อกช่วงโควิดแล้วก็นำเมนูนี้มาโพสต์ที่เพจร้านในราคาโปรโมชั่น กระด้งละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ปรากฏว่ากลายเป็นเมนูที่เรียกลูกค้าเป็นอย่างดีเลยค่ะ ทางร้านเป็นที่รู้จักมากขึ้น ลูกค้าทั้งขาประจำขาจรแวะเวียนมาไม่ขาดสาย ซึ่งเมนูอาหารของทางร้านมีหลากหลายให้เลือกทานนะคะ อาทิอาหารไทยที่คุ้นเคย อาหารอีสานแซ่บๆ อาหารจานเดียวเหมาะกับช่วงเวลาเร่งด่วน จะทานคนเดียวหรือจะมาเป็นครอบครัว เป็นก๊วนเพื่อนยามเย็นชิลๆ หรือจัดเลี้ยงขององค์กรในห้องแอร์เย็นๆ ทางร้านก็มีบริการ เมนูซิกเนเจอร์ที่แนะนำว่าเด็ดนะคะ อาทิลาบส้มตำ ต้มยำปลาคัง แกงคั่วหอยขม ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน แล้วก็เมนูอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ที่มีให้เลือกสรรตามใจชอบ และไม่พลาดนะคะ ที่จะต้องสั่งเมนูกุ้งกระด้งที่เสิร์ฟพร้อมกระด้งเก๋ๆ และน้ำจิ้มสามรสให้เลือกสรรตามใจชอบ สำหรับลูกค้าก็มีมาทั้งนั่งทานที่ร้านแล้วก็สั่งกลับบ้าน วันหนึ่งเนี่ยขายกุ้งกระด้งได้ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ กระด้ง ก็กลายเป็นเมนูซิกเนเจอร์ของทางร้านไปเลย สำหรับใครที่อยากจะมาชิมเมนูกุ้งกระด้งหรืออาหารอีสานทุกประเภทก็มากันได้นะคะ ที่ครัวผู้คุมตั้งอยู่บนถนนมิตรภาพใกล้เคียงกับเรือนจำกลางพิษณุโลก สั่งอาหารได้ทางเพจ Facebook ครัวผู้คุม ร้านเปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่มทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ร้านหยุดวันอาทิตย์ค่ะ สั่งอาหารสำรองที่นั่งได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า และ ศูนย์ แปด หก ห้า แปด เก้า แปด หก เก้า แปด ค่ะ
ร้านครัวผู้คุมครับเป็นเปิดตั้งแต่เดือนสองมีนาครับเดือนมีนาก่อนช่วงโควิดนะครับ signature ของร้านก็จะเป็นกุ้งกระด้งครับที่โชว์ไป เป็นเมนูหลักของร้านที่ทำให้ลูกค้าลิ้มลองแล้วติดใจมากที่สุดครับช่วงนี้
เราคัดสรรวัตถุดิบยังไงคะ
วัตถุดิบเราเก็บ เรา เก็บเก็บมาจากธรรมชาติโดยตรงครับซื้อมาจาก ชาวบ้านที่หาตามท้องทุ่งท้องนาครับเราสั่งออเดอร์เข้ามา เอาเป็นปลาเป็นกุ้งธรรมชาติหมดเลยครับเราเคยทานเคยลองชิมแล้วก็มีผู้รู้แนะนำมาแต่ก่อนผมไปกินจะเป็นเป็นถาดเป็นเล็กๆเราก็มาประยุกต์ให้มันเป็นกระด้งเอากระด้งมาใส่ครับเพื่อเพื่อเป็นเพื่อเป็นการตลาดเพิ่มขึ้นหรือว่าเป็นทางเลือกให้ลูกค้าได้ลิ้มลอง
ผลตอบรับเป็นไงคะ
ผลตอบรับช่วงนี้ก็หลังหลังช่วงโควิดก็ถือว่าดีมากครับช่วงนี้ก็ลูกค้าก็เริ่มรู้จักครับจากแต่ก่อนลูกค้าไม่ไม่ไม่เคยรู้จักร้านผมร้านผมเป็นร้านเปิดใหม่ยังยังเพิ่งเพิ่งเริ่มเปิดก็ลูกค้าก็ได้รู้จักทางเฟซบ้างทาง ทางเพื่อนแนะนำไปบ้างก็เริ่มเริ่มมีลูกค้าดีขึ้นมาครับ
ราคากระด้งละเท่าไหร่คะ
ตอนนี้อยู่ช่วงโปรโมชั่นที่ร้านเก้าสิบเก้าบาทครับ คุมเกิดจากผมทำงานอยู่ในเรือนจำครับผมเป็นผู้คุม แล้วก็เกิดจากการการที่ชอบทำอาหารชอบแฟนผมเป็นคนทำอาหารชอบทำอาหารกินแล้วไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรเก๋ๆก็ ก็ทำงานอาชีพนี้ก็เลยตั้งชื่อนี้ขึ้นมาครับ
ทุกวันเนี้ยค่ะคาดว่าขายไปได้ประมาณกี่กระด้งแล้วคะ
โหน่า น่าจะหลายร้อยครับนับนับไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่ามันมีออเดอร์มาเรื่อยๆครับส่งผมวิ่งส่งช่วงโควิดก็ส่งตลอด มีทั้งกลับบ้านออเดอร์กลับบ้านในเมืองก็ส่งเองหมดครับ
แล้วทุกวันทำได้กี่กระด้งอะครับต่อวัน
ทุกวันก็ถ้าถ้ามีออเดอร์มาเราทำได้ก็ประมาณสามสิบขึ้นไปครับแต่ไม่เกินไม่น่าเกินสี่สิบครับเต็มที่แต่ถ้าจะให้ดีจะอร่อยเลยผมก็อยากประมาณการว่าไม่เกินยี่สิบต่อวัน ครับอยู่ที่วัตถุดิบนะครับเพราะวัตถุดิบมันหายากครับเป็นของธรรมชาติครับมันกำหนดไม่ได้